พี่ปราณคะ น้ำใสอยากคุยเรื่องพี่มาลีตายค่ะ
พี่รักเขา พี่เสียเขาไปไม่ได้
เสียงอะไรข้างบน
มี โอ อาร์ โอ อาร์ ด้วย
รีบรีบแตะ
เฮ้ย เสร็จแล้ว
ความรู้สึกที่พี่มีต่อพี่มาลี มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ผู้หญิงคนนี้เขาอันตรายมึงต้องยอมรับมันได้แล้วเว้ยมึงจะอยู่กับคนที่เป็น
กูรักเขา
มึงสิคุยบ้าคนจนตายอีเหี้ย
พี่ใหญ่ มองไปข้างบนดิ
กูรู้นะว่ามึงรักเขาอะแต่มึงจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเขาตายไปแล้วนะเว้ย
พูดเหี้ยอะไร
ผมอยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับผมอยู่ตลอดไป
ถ้าฉันไม่ใช่มารีที่คุณรู้จัก
ผมรู้จักคุณ
มันรีบไต่ขึ้นฟ้า
Happy birthday to you วันเกิดพ่อมึงเหรอ
หันหลังมาทำตา วาว